สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับมาดูช่างเอนกทำตู้ห้าเหลี่ยมเคาน์เตอร์ครับ นี่ครับเป็นตู้เคาน์เตอร์ห้าเหลี่ยมสองหลังด้วยกันครับเพื่อนๆ ขนาดจะอยู่ที่55ครับความลึกครับความกว้างก็2เมตรครับความสูง1เมตรครับ2ตัวนี้เท่ากันครับต่างกันอยู่ที่ขาทึบและก็ขาตุ่มครับแล้วก็อีกหลังหนึ่งไม่มีลูกฟักครับ นี่ครับคือหลังนี้ไม่มีลูกฟักครับอีกหลังหนึ่งเป็นขาทึบแล้วก็มีลูกฟักล่างครับ เป็นทึบ1ชั้นครับลายจีนเหมือนกันครับเพื่อนๆใส่ป้องอ้อยเหมือนกันครับ เป็นตู้ของร้านบุญแก้วเฟอร์นิเจอร์มาสั่งครับ เพื่อนๆหลายคนครับเคยถามราคาครับพอเราไม่ตอบก็อาจจะมีอารมณ์บ้างอะไรบ้าง อันนี้ไม่ว่าครับเพราะว่าเพื่อนๆไม่เข้าใจเนาะผมก็อยากบอกราคาครับถ้าบอกราคาไปมันไปตัดราคาลูกค้าครับมันทำให้เราเสียลูกค้าครับ บางทีราคา ค่าสีค่ากระจกค่าอุปกรณ์ต่างๆเราก็คำนวณไม่ถูกครับเพราะว่าคนที่ซื้อเราไปเป็นตู้ดิบครับเอาไปทาสีเองใส่อุปกรณ์เองครับเขาก็ขายราคาหนึ่งครับอาจจะราคาไม่ตรงกับที่เราบอกครับเพื่อนๆเพื่อนถามก็ตอบให้ได้ครับแต่ประมาณการให้นะครับเพื่อนๆโปรดเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับขอบคุณที่ชมครับชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ครับสวัสดีครับ